ทุกท่านสวัสดีครับ ว่าจะไปข้างนอก แต่ดูดิ มาเห็นอันนี้ครับทุกคนดู
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มะกอกเยอะมาก ร่วงเยอะมาก อุ้ยดูเต็มต้นเลยวันนี้ นะไอ้นี่คือที่ร่วงนะครับนี่ อ๋อ เก็บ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  เก็บเก็บเก็บ เอาไปฝากเขา โอ้ยรถเหยียบหมดเลย เสียดาย เสียดายของโอ้นี่ร่วงสดๆเลยก็มี <laughs> เกือบโดนหัว เก็บเก็บเก็บตามร่องนะเก็บเลย ทะลึก เก็บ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 เอาไปฝากเขา อึ๊บ นี่ตามร่องนี่ก็เต็มเลย นี่อุ้ย เยอะนะครับทุกคนดูดิ เยอะจริง ว้าว โหล้นมือแล้ว อึ๊บ ไปไว้นี่ก่อน
พ่อก็ลองดูนี่พ่อบนหัวเต็มเลย
เต็มเลยใช่ไหมเดี๋ยวก็ร่วงใส่หัวอีกเนี่ยน่ะ สดๆเลยเมื่อกี้นี่ป๊อกเลย <laughs> โน่นนะ <laughs> เออ ฮะ
แก้วถุงในบ้าน
เอาถุงก็ได้อ่ะใส่ไว้ถุงก็ได้อ่ะนี่เก็บเยอะเลย
เดี๋ยวไป
บางคนก็ ไม่นิยมกินบางคนเขาก็กิน คนรุ่นเก่าๆ เขากินมะกอกชอบเพราะว่ามัน น้ำพริกมะกอกนี่มันอร่อยนะครับแล้วแต่คนชอบนะ โอ้โห ดู นี่น่าอะไรพี่บูจะไปเอา ไอ้ถุงเพราะว่านี่ดูเต็มเลย เต็มเบาะเลย ยังเก็บไม่หมดอีก โหดูในน้ำเน่าเต็มเลย ดูที่ทุกคนเน่มเน่าเลยนะ ลายแห้งมะกอกกินนี่ <coughs> บอสดูดิ นู่นข้างใต้นู่นนะ เต็มเยอะเลย <coughs> คนบอกไม่เอาไปขายละ แบ่งๆกันกินเถอะ ป๊าว เยอะเลยถุงใหญ่เลย เอาไปฝากร้านใหญ่ในหมู่บ้านนะ แกฝากวาง โอ้ดูดิตามร่องนี่เต็มเลยนะครับนี่ทุกคนดู ป๊าดดู สะออนสะออนเดี๋ยวต้องเก็บแล้วกระเทินเก็บแล้วต้องเก็บเอาให้หมด คำว่ากระเทินก็คือ ไหนๆก็เก็บแล้วจะเก็บให้หมด
มี3ต้นพ่อ ต้นนี้ต้นนี้
เออ ตัวนู้นยังไม่มีลูกเท่าไหร่นี่ต้นนี้แล้วนี่ดกขนาดเลย อ่ะใส่ถุงไว้ เดี๋ยวไปฝากยายไว้ในโนนสะอาด
น้ำมันถุงเดียวเดี๋ยว
เออใส่ให้เต็มถุงนั่นแหละ เก็บเอาแถวนี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยเอาตรงเบาะ เก็บใส่ให้หมดก่อน ดูดิ เยอะจัง จนเหี่ยวแล้วก็มีอ่ะ โอเค ไป ใจแอนจะไปไหนใจแอน เดินตามมา ฮะ จะไปไหน อย่านะ อย่าตามไปนะ ไม่มีใครอยู่บ้านนะวันนี้
ไอ้ไทเกอร์หนูไม่เห็นเลย จักอยู่
อยู่ข้างในไงที่พ่อเก็บไว้ข้างในตรงที่
เออหนูดูแล้วไม่มี
เอ้า แล้วแม่มันนะ
จักน่าจะเดินแล้วแล้วแล้วก็หายไปเลย
อยู่ข้างในนั่นแหละ เอาลงไปเก็บตรงใต้ริมคลองที่มันยังไม่โดนน้ำสิลูก นี่ดิ อึ๊บ นี่ก็มีนี่ นี่ตรงลงไปใต้ๆนะ ไหนๆก็เก็บแล้วอ่ะ ดู โอ้โห ถุงเบ้อเร่อเลย ดูดิ ยกดิ ปาด
เกงหนูมันเปื้อนง่ายพอ
นี่ กลัวเปื้อนอีก นี่ครับ มะกอก อยู่ที่บ้านของเราเองนะฮะ ก็ถามว่ามันเยอะนะ เยอะจริงนะครับ ถามน้าปกว่า
บางตัวก็เป็นเชื้อราในน้ำเลย
เออ เอาตัวที่แห้งก็ได้ปะ
เอาแค่นี้
ไป ถ้างั้น มัดดีๆ มา
Let's go.
Let's go. Up. ครับ เดินทาง ก่อนไปเอามะกอก ตามแล้ว เล่นอยู่ตรงโน้น โอเคครับ คลิปนี้ก็จะเดินทางต่อนะฮะ ขอบคุณที่รับชมนะฮะ โอเคครับ ขับรถอยู่ บ๊ายบาย โอเคครับ เราจะเดินทางไปข้างนอกนะฮะ ไปที่ไหนยังไงค่อยว่ากันนะครับทุกคน คลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ
มีรถ
ไม่มี ป้าย ลุย Let's go.